มาค่ะ มะพร้าวกะทิ เอ็กซ์ แอล เอส เอส <laughs> อันนี้มินิมอล อันนี้ บิ๊กบึม มันอยู่ในตู้เย็นเป็นเดือนแล้วแหละ เบิ่งดูว่ามันสิกินได้อยู่บ่เด้อ เออ เอาเบิ่งเป็นเดือนแล้วได้นี่ ว้าย ได้เหมือนเดิม มะพร้าวกะทิจิ๋วพวงร้อยค่ะ อุ้ยได้เหมือนเดิมเนี่ย ได้เหมือนเดิม ตัวนี้ดู เคยซื้อมาอีกเจ้าหนึ่งอะน้ำโหลโจกเลยไม่ไม่ได้แม่ ว้ายได้ สวยค่ะ มะพร้าวกะทิ แล้วมันสิมี อ่าอหย่างก็ มะพร้าวกะทิน้ำหอมเป็นยังไงอะไม่รู้จัก เอาละ อันนี้คือคาราเมล ตัวนี้คือน้ำแดง อืม ซื้อเพิ่นมาเด้อโอ้ยตัวนี้ก็คือมะพร้าวกะทิเชื่อม มาซิมกันเลยสิได้รู้ว่ามันเป็นจังใดมะพร้าวกะทิเชื่อมแพงเติบอยู่อันนี้ ร้อยสองร้อยนี่ละสองร้อยพุ่นละ เป็นมันๆ หวานหวาน กินแบบได้ feel อืมคาราเมลมาเนี่ย สิใส่ทั้งสองเลย คาราเมล ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยเมื่อเท่าไหร่ จืบจำมาได้ คาราเมลนะคะ คาราเมลที่ทำมาจากบักพร้าวมั้ง อืม อร่อย หอม คาราเมลอร่อยมาก มันเป็นซอสคาราเมลสูตรพิเศษเขา สั่งมาจากผลบักพร้าวผลของบักพร้าวนี่เป็นของทับสแกด้วยค่ะนี่มะพร้าวรอบนี้เป็นของทับสแก ส่วนตัวนี้เป็นมะพร้าวจิ๋วพวงร้อย บ่แน่ชัด แต่ตัวนี้มาจากทับสแกอ้าวซิมแซ่บแท้ อืม วันนี้วันที่ สิบเจ็ดเมษา สั่งมา ประมาณวันที่สิบมีนานะคะ ตัวนี้สั่งมา วันที่สิบเจ็ดมีนาหนึ่งเดือนพอดีไม่เป็นอะไรแหม อืม อืม อืมน้อยบ่อืมเทียบกันน้อยๆเท่ากำปั้นเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ ใส่คาราเมลเข้าไปดู คาราเมลเขานี่เป็นคาราเมลสูตรพิเศษเด้อ ซื้อมาสองสองร้อยนี่ละมั้ง อืม มาจากทับสแกคือกัน ใส่เข้าไป แบบนี้คนเลย คนเลยจ้า แบบนี้เลยจ้ะ เก๋ๆ แซ่บ ไม่ได้แช่ช่องฟิตเลยนะ เอาใส่แบบปกติเลย แช่เย็นปกติ อืม อืม เขาว่าถ้าขึ้นชื่อต้องเป็นมะพร้าวทับสแก ถูกไหมเนี่ย ลูกนี้สองร้อยกว่าบาท ลูกนี้ เก้าสิบบาท อืม <laughs> ที่บอกก็คือให้เห็นความแตกต่างนะคะว่า มันสิมีลูกน้อยลูกใหญ่ต่างกันไป เอามากินบักน้ำแดง ที่ว่าหวานดู น้ำตาลต่างหากที่เฮ็ดให้นะมันหวานพุ่นเด้ <laughs> ความรักก็เช่นกัน โอ้ย ไอภูมิน อืม น้ำแดงที่ว่าหวานน้ำตาลต่างหากที่มันเฮ็ดให้เราหวาน โอ้ย ก็ว่าไป ภูมินน่ะมักแฮง The Best เอฟ ซี เลยนี่ อืม อ๋อโถอืม อืม เข้ากันดีคัก อันใหญ่มันอยู่ แต่บ่สู้อันน้อยแหม ตรงๆเลยล่ะ อันน้อยมันสิมีความมัน เนาะเอาอีกมันค่อยสิแน่ชัด เนี่ย เล็กๆเท่านี้ละมันกินกิน อันนี้งีมเดียวนี่พอดีคนหนึ่งนี่ เอออันใหญ่ๆมันกินไม่หมดไงแต่หาซื้อยากมากเลยนะเธอรู้ไหมว่า มะพร้าวกะทิจิ๋วพวงร้อยเนี่ย หาซื้อยากกว่ามะพร้าวกะทิอันนี้ เนื้อตัวนี้จะมีความแน่นและมันกว่า ตัวนี้ อืม ถ้าให้เลือกให้เชียร์เด้อ แซ่บ <laughs> อย่าว่านักรีวิวเด้อ เออ มันมัน มันรู้ว่ะมันมันกับบักพร้าวกะทิคือกันอยู่แต่ว่า ตัวนี้แซ่บกว่า ตัวนี้เอามาก่อน กลิ่นเหมือนเดิมเลยไม่ ตัวนี้มาทีหลังนิดนึงแต่ว่ากลิ่นมันอยาก ออกมานิดนึงน่ะอืมแต่ว่าบ่แม่นเน่าเป็นบูดแต่ว่า ยังไม่เน่าแต่ว่า มันไม่ใช่ตัวนี้น่ะ เอาจังสีซะดอก อ่า ไม่ไม่รู้อะในความรู้สึกของคนกินนะคะ คนอื่นไม่รู้ อันนี้มันมีเปรียบเทียบให้ดูพอดี ก็เลยมาทำเปรียบเทียบซะอันไหนมันอร่อยกว่ากัน สู่ตัวนี้ไปแล้ว ตัวนี้อร่อยกว่าเนื้อฟู เนื้อหนังเรื่องแซ่บอ่ะ เล็กแต่จิ๋วอ่ะเล็กแต่แจ๋วนะเขาเอิ้นน่ะ จิ๋วแต่แจ๋วเนาะ อืม รู้สึกว่า มันมันกว่า อืม เขาเบิ่ง คือมันจะมีจ่าวเห็นบ่อันน้อยๆกลางๆอืม แซ่บกว่าเลย แซ่บกว่ามาก หาซื้อยากมากนะ จะมาถามว่าหาซื้อที่ไม่มีแล้ว เขาจะเปิดช่วงเป็นขายเป็นยามยาม อืม ไปได้มาในอืมคือกัน ในซุ่มบักพร้าวกะทินะในเพจในกลุ่มอ่ะ เขาจะนานๆเขาจะโพสต์เทือ <laughs> โพสต์ทีหนึ่งอ่ะ อืม อร่อย อันนี้แซ่บ ไปหามาปลูก พวงลอยต้นเตี้ยพร้อมเนี่ย อืม พอซื้อมาปลูกบอกก่อนเลย ยามมันดกมาสามสิบสี่สิบหน่วยสมมุติเด้อเดา เขาเอิ้นหยัง บ้านฉันเอิ้นแซงหนึ่งน่ะ ทะลายน่ะนะ บ่เขาเอิ้นนะ ได้จักสามสิบลูก ตีไปแม่ลูกละเก้าสิบบาท ซื้อมาลูกละเก้าสิบบาทไง สิบลูกเก้าร้อยเอาสิ เออ อืม คิดเป็นหัวการค้า ปลูกแป๊บเดียว ปลูกทิ้งไว้ เออ ปลูกทิ้งไว้ ปลูกไว้ทำไม ปลูกไปหาปลูกทำไม ไปพิมพ์ในคำในเฟซบุ๊กนะ ในในพิมพ์เข้ามาในเฟซบุ๊ก มะพร้าวกะทิพวงร้อยจั่งซี้ มันสิขึ้นมาโลด ขายเบี้ยบักพร้าวกะทิพวงร้อยบ่ ขายอั่นขึ้นมาซอกหา มี อืม เผลอๆปลูกไว้ปลูกไปปลูกมาได้ขายพู้นเดะน่ะ อืม ทุกมื้อนี้นะ คิดแบบหัวการค้าแบบนี้ล่ะมันค่อยอยู่ได้ ปลูกกินแล้วปลูกขายนำ ปลูกไว้เบิ่ง ปลูกไว้ดูแม่นบ่ พอปลูกไว้ดูแล้วปุ๊บ โอ้ อันนะ เอาซื้อต้นหนึ่ง โอ้ย กันมันตาย ซื้อจักสองต้นซะ เกิดมันรอดหมด เกิดไม่ต้องไปคิดคาดคิดมัน ทิ้งเวลาไว้ปุ๊บ ออกล่ะ เออ อืม แถวบ้านบ่มีบาทนี้ขายทำไมน่ะ ลูกละห้าสิบบาทก็เอาทำไมนั่น สิบหน่วยกะห้าร้อยเนาะ สามสิบหน่วยกะพันห้าเนาะ <laughs> คิดแบบเล่นๆหัวๆไปล่ะ แต่ก็ได้ตังค์จริงนะ สำหรับคนที่แบบว่า อันนี้ไม่ไม่ใช่ว่า โอ๊ย คิดเองก็เป็นเงินเนาะครู ไม่ ทุกมื้อนี้อิหยังมันก็หาเงินยาก อันใดพอเฮ็ดก็เฮ็ดเอาโลดเงินน่ะ แต่ขอให้มันเป็นสุจริต แล้วก็ไม่เบียดเบียนใคร แค่นั้นเองนะคะ ไป ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า